อ้าวนะครับสำหรับวันนี้นะครับถือว่าจัดส่งนะครับแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับพิกัดนะครับอยู่ที่อยุธยานะครับเราบริการจัดส่งด้วยติดตั้งด้วยนะครับสอนใช้นะครับถึงที่หมายนะครับสำหรับนะครับรายการต่างๆนะครับมีดังนี้นะครับมีหัวแทกคอนกรีตนะครับเบอร์ห้าสามศูนย์นะครับแล้วก็หัวแทกคอนกรีตเบอร์หกแปดศูนย์นะครับแล้วก็จะมีปากคีบไม้นะครับสำหรับรถห้าตันแล้วก็บุ้งกี่ขุดร่องประปานะครับสำหรับรถไซส์สามตันแล้วก็จะมีเกี้ยยางนะครับสำหรับรถห้าตันนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับเราจะประกอบและติดตั้งนะครับที่หน้างานลูกค้าเลย นะครับ อ่านะครับลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับต่างๆแต่ยังไม่มีความรู้แล้วก็ยังรู้สึกเคว้งคว้างยังไม่รู้จะจะไปปรึกษาใครก่อนที่จะเสียเงินนะครับเรายินดีนะครับให้คำปรึกษาเรามีประสบการณ์นะครับเรามีความเป็นช่างสูงมากไม่ใช่เพียงแค่พ่อค้าทางการตลาดอย่างเดียวนะครับดั้งเดิมพื้นเพผมเป็นช่างมาก่อนนะครับมีประสบการณ์หลายสิบปีนะครับสามารถยินดีให้พี่น้องนะครับได้รับคำปรึกษาได้นะครับโดยฟรีไม่มีคิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อที่อนุชาได้นะครับขอบคุณครับ